ข้อที่ เก้า นะคะ จากการสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สามพัน คนนะคะ พบว่ามีผู้ถือหุ้นของบริษัทก ข และค ดังนี้นะคะ ผู้ถือหุ้นบริษัทก สองร้อย คนนะคะ ผู้ถือหุ้นบริษัทข สองร้อยห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทค สามร้อย คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและข ห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทขและค สี่สิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและค สามสิบ คน และไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทพร้อมกัน จากจำนวนผู้ถือหุ้นที่สำรวจ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นของสามบริษัทนี้มีจำนวนเท่าใดนะคะ แล้วก็ ให้ U นะคะ แทน เซตของผู้ถือหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทย ที่ร่วมการสำรวจ A แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัท ก B แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัทข C แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัท ค A intersect B แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัท ก และข B intersect C แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัท ข และค A intersect C แทน เซตของผู้ถือหุ้น บริษัท ก และ ค เราก็จะได้ เอ็น ยู นะคะ ก็จะเท่ากับ สามพัน นะคะ เอ็น เอ เท่ากับ สองร้อย เอ็น บี เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เอ็น ซี เท่ากับ สามร้อย เอ็น เอ intersect B เท่ากับ ห้าสิบ B intersect C เท่ากับ สี่สิบ N A intersect C เท่ากับ สามสิบ นะคะ และ N A intersect B intersect C เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เราก็จะใช้แผนภาพเข้ามาช่วยนะคะ เขียนแผนภาพ แสดงจำนวนสมาชิกของเซตได้ดังนี้ U A B C นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ N A intersect B intersect C เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ต่อไป N A intersect C เท่ากับ สามสิบ ก็จะเป็น สามสิบ ลบ ศูนย์ ก็เท่ากับ สามสิบ นะคะ ต่อไป N B intersect C เท่ากับ สี่สิบ สี่สิบ ลบ ศูนย์ ก็จะเป็น สี่สิบ นะคะ ต่อไป N A intersect B เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ ลบ ศูนย์ ก็จะเป็น ห้าสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ N C เท่ากับ สามร้อย นะคะ สามร้อย ลบ สามสิบ ลบ สี่สิบ ก็เท่ากับ สองร้อยสามสิบ นะคะ ต่อไป N B สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองร้อยห้าสิบ ลบ ห้าสิบ กับ สี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ต่อไป N A สองร้อย เราก็จะได้ สองร้อย ลบ สามสิบ ลบ ห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อไปนะคะ เอ็น ยู เท่ากับ สามพัน นะคะ เราก็จะได้ สามพัน ลบกับทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเหลือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ จากแผนภาพ จะได้ว่า มีผู้ถือหุ้น บริษัท อื่นๆ ที่ไม่ใช่หุ้นของสามบริษัทนี้ ตรงนี้นะคะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ